การเมืองเข้มข้นขยับความชัดเจนขึ้นอีกระดับหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่มีผลวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาคือวันนี้ ส่งผลให้รัฐบาลลุงตู่ที่ดำเนินมาจะครบวาระ 23 มีนาคมกลายเป็นรัฐบาลรักษาการลุงตู่และคณะรัฐมนตรีเป็นนายกและรัฐมนตรีรักษาการตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งและมีการจับขั้วการเมืองตั้งรัฐบาลใหม่มารับไม้ต่อที่จะใช้เวลาอีกราว 4 เดือนประมาณเดือนสิงหาคมปีนี้ที่ก็เป็นไปตามคาดกับจังหวะที่ลุงตู่เคยเปรยดังว่าคงไม่กดปุ่มยุบสภาในวันครบรอบวันเกิด 69 ปีคือพรุ่งนี้และหากจะเลยไป 22 มีนาคมก็สุ่มเสี่ยงในวันสุดท้ายที่จะส่งผลกระทบอย่างที่เจ้าตัวก่อนแชะภาพส่งท้ายกับนักข่าวทำเนียบพูดถึงวันเบิร์ธเดย์ 69 พรุ่งนี้ 21 มีนาคมที่จะมีประชุมครม.รักษาการครั้งแรกอยากได้ของขวัญอะไรบอกขอให้ประชาชนมีความสุขไม่แตกแยกไม่แบ่งแยกกันรักษามัคคีกันรักษา3สถาบันของเราไว้ให้ได้ก็แล้วกัน โดยช็อตก่อนหน้ามีการพูดถึงดิวป้อมแอนหนูจัดตั้งรัฐบาลที่มีภาพกินข้าวที่บ้านป่ารอยต่อว่าตนไม่ได้ร่วมไม่รู้เขาพูดอะไรกันและยังไม่ได้คุยกับลุงป้อมสื่อคิดกันเอาเองหรือเปล่าตนไม่เห็นรูปเขาจับมือกันเลยส่วนที่เสี่ยหนูยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับลุงป้อมเรื่องการร่วมรัฐบาลลุงตู่บอกว่าถ้าเขาคุยกันก็ถามคนพูดคนคุยตนไม่ได้พูดไม่ได้คุยด้วยอย่าถามเรื่องที่ผมไม่ได้เกี่ยวข้อง เมื่อถามว่าจะร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่ลุงตู่บอกว่าไม่ทราบจะร่วมหรือไม่ส่วนคิดว่าจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหรือไม่ลุงตู่บอกว่ายังไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันไม่รู้ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เท่าไหร่เขาจะจับกับตนหรือเปล่ายังไม่รู้หรือว่าตนจะจับกับเขาข้างเดียวไม่เป็นไรแต่ขอให้ประเทศชาติมาก่อนแล้วกัน ส่วนที่นิด้าโพลล่าสุดให้นายกลุงตู่มาเป็นอันดับ3นั้นก็เห็นแล้วโพลก็คือโพลก็แล้วแต่อยู่ที่ประชาชนว่าต้องการอะไรยังไงที่จะถูกต้องทำให้ประเทศชาติไม่เสียหายสำคัญที่สุดของรัฐบาลต่อไปตนก็จะทำให้ดีที่สุด เรียกว่าจับสัญญาณจากลุงตู่วันนี้น่าสนใจในความสอดคล้องทิศทางสูตรการเมืองที่เกิดแรงกระเพื่อมหลังจากที่สัปดาห์ก่อนพรรคเพื่อไทยส่งสัญญาณซูเปอร์แลนด์สไลด์310ที่มีการตัดสมการดิวข้ามขั้วกับพลังประชารัฐอันเป็นจังหวะที่พรรคหนูถูกเฮียชูจอมแฉตามไปป่วนแฉทุกเวทีที่มีการระแวงไปถึงบางพรรคบางฝ่ายเดียวกันที่ได้ประโยชน์จนนำมาสู่ภาพอาหารกลางวันที่บ้านป่ารอยต่อที่เหมือนเปิดอีกสมการพลังประชารัฐบวกภูมิใจไทยที่นอกจากเสี่ยหนูจะประมาณการสสภูมิใจไทยหลังเลือกตั้งลดลงมาที่70แต่เมื่อบวกกับพลังประชารัฐที่น่าจะได้100กว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสารตั้งตนการจับขั้วได้ทั้งสองข้าง ในขณะอีกจังหวะเสี่ยหนูก็เหมือนแกล้งหลุดอีกสูตรการเมืองออกมาระหว่างการชี้แจงดิวป้อมเมื่อวานยอมรับว่าภูมิใจไทยเป็นฝ่ายประสานขอพบลุงป้อมเองโดยในวงอาหารได้มีการหารือและประเมินสถานการณ์การเมืองร่วมกันและอาจจะเรียกได้ว่าดิวระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคพลังประชารัฐลงตัวแล้วเพราะการทำงานร่วมกันมาตลอด4ปีไม่มีปัญหาใดๆและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่ปฏิเสธขอความช่วยเหลือกรณีคดีศักดิ์สยาม แต่ที่น่าสนใจนอกจากเสี่ยหนูจะยืนยันว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมีผลงานชัดเจนจับต้องได้และผู้สมัครของพรรคในครั้งนี้เป็นผู้สมัครที่มีชื่อชั้นจึงเชื่อว่าภูมิใจไทยจะได้รับการเลือกตั้งมากกว่า70ที่นั่งอย่างแน่นอนเสี่ยหนูยังบอกว่าส่วนการที่ตนจะเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปีแรกหรือจะเป็น2ปีต่อจากลุงตู่ตามสูตร 2+2 นั้นผลการเลือกตั้งจะเป็นตัวตัดสินที่อย่าลืมว่าประเด็นสูตร 2+2 นั้นเคยถูกมีการพูดถึงก่อนหน้านี้มาพักใหญ่ภายใต้สมการที่ว่าลุงตู่มีพรรค250 สวที่โจทย์สำคัญคือพรรคลุงตู่รวมไทยสร้างชาติทำเพียงต้องฝ่าด่านให้ได้สส25 คนหรือ 5% เพื่อสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ประเด็นความยังไม่พร้อมฝ่าด่านแรกอันตามมาด้วยภาพการตกปลาในบ่อพี่และบ่อเพื่อนเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้กดปุ่มยุบสภาถูกดึงเชงมาจนเกือบครบวาระ 23 มีนาคม